ซื้อว่าน้องถุงท้องครับ
น้องถุงท้องเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นควายใหญ่ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สูง150ครับ
รับประกันท้องบ่ครับ
รับประกันท้องครับสาวเบิ่งแล้วจกข้อจ้างหมอวินัยมาล่วงแล้วมีลูกครับในท้องมีแล้ว
รับประกันเนาะ ครับ
ลูกใหญ่แล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้เรามาพ้อกับคุณพ่อ แนะนำตัวกับพี่น้องเนี่ยครับ
ครับผมพ่อแหวนครับบ้านหนองแสงครับเนี่ย
เอาอัน
เปิดตัวน้องไม้
ตำบลไหนเนาะ
ตำบลนาจานครับ
ตำบลนาจานอำเภอ
สีชมพูจังหวัดขอนแก่น
สีชมพู มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับมื้อเนี่ย
เปิด โคมหนึ่งกับตัวหนึ่งเนี่ย
ถามตัวเนาะโคมหนึ่งกับตัวหนึ่ง
แม่หนึ่ง ครับโคมหนึ่งกับตัวหนึ่ง
แม่นี่ซื้อว่าจังไดครับแม่เนี่ย
แม่น้องสีนินนะครับ 3 ปี
น้องสาวสีนิน
สาวสีนินอายุ3 ขวบ3 ปี
อายุ 3 ปีเป็นโมล่า
ครับผม โมล่าครับ
ครับ
แข้งขางามสวย โอ้โหเลย
ค วามสูงเท่าไหร่ครับ
สูง135บวกครับ
135บวก
ท้องไอ้เบิ่มพันล้านถ้ากำลังทับได้วันนั้นจะ
ได้จากรอบแล้วครับ
ได้รอบนึงแล้วครับ
ได้รอบนึงแล้วเนาะ
เบิ่มพันล้านครับทับไว้
ไปรุ่นเอาพี่น้อง
ไปรุ่นแล้วครับ โอ้โหได้กินโอ้กินเก่ง
มีใบมีหลอดครบเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
ครับ กินหญ้าเก่งบ่พ่อ
โอ้กินยาเก่ง
กินหญ้าเก่งเป็นสายโมล่า
กินยากินห้ำนี่โอ้ยห้ำนี่ โอ้กินเก่งกว่าหมู
มีตำหนิหยังบ่ครับเว้ยตัวนี้
บ่มีครับบ่มีตำหนิเล็บสวยหน้าสวยหางสวย
บ่มีเนาะ
สวยเบิดเลย ทีแต่ว่ามันอยากจอยหน่อยนึงเนาะ เขาไปขูนเอา
ขาดน้ำเลี้ยงอยู่เอาไป
ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง
คุณเนาะ
ให้ขูนเอา หน้าตาสวยครับเนี่ย เสียงเด้อหูไหล
ที่เปิดเท่าไหร่ครับราคามัน
เปิด 80ครับ 80,000 80,000ต่อรองได้ครับ
80,000 เนาะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
0984765779
098 779
ครับต่อเลยครับหลังไม้เลยครับซื้อแหวนครับ
ครับ พอแวนเนาะ
พอแหวนครับ
ครับโทรมากิ่งกลางมาหาเรา
กิ่งกลางหาเลย
เอามาพ่อกับตัวที่สองบาทน่ะ
ครับผม
เป็นแม่ลูก
แม่ลูกครับแม่มะลิ
แม่นี่ซื้อแม่มะลิ
แม่มะลิครับผมสูง140บวกครับ
140บวกเนาะ
แม่ลูกสูง132บวกครับ
ลูกสูง132 บวก
13 เดือน
13 เดือน
ครับผมวันนี้ห้องเบิ่มครับเนี่ยในท้อง
ในท้องเบิ่มได้จากเดือนแล้วครับ
ได้5 เดือนกว่าของ6 เดือนแล้วครับ
เดือนกว่าที่เขา6 เดือนแล้วมีใบมีหลอดเนาะ
สวยครับแม่เนี่ยสวยมีใบมีหลอดครบเลยครับ สวย
เป็นกล้วยอ่างไงพี่น้อง
อ่างไงครับ กินโอ้กินห้ำเก่งกว่าเต็มปากกว่า <laughs>
แข้งขาใหญ่
สวยแข้งขาใหญ่
ขวัญก็ดีทั้งแม่ทั้งลูกลูกก็งาม
ครับขนก็ดี ลูกก็งามครับลูกงามลูกสวย แข้งขาลูกเนี่ยโอ้ยหมูหมูงามหลาย
ลู กใกล้สิซ้ำแม่แล้ว
ลูกสูง132บวกอ่ะ
ครับ
ลูกนะ แม่มันวัดได้สูง140บวก
140 บวก
ครับผมงามอยู่ แม่เนี่ยใส่ได้
ในท้องเบิ่มเบิ่มติ
ครับผมเบิ่มครับซอสเบิ่มไว้ครับ
ทอดเบิ่มไป
เบิ่มครับ
รับประกันท้องบ่ครับ
รับประกันท้องครับสาวเบิ่งแล้วจกข้อจ้างหมอมีไหนมาล่วงแล้วมีลูกครับในท้องมีแล้ว
รับประกันเนาะ ครับ
ลูกไงแล้ว ได้6 เดือนนี่แหละ
ได้6 เดือน
5 เดือนกว่าของ6 เดือน
แม่ลูกนี่สิเปิดไว้หลายมันเลยครับ
เปิดไว้22ครับต่อรองได้ครับ
220,000
ครับผม
ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ
ครับต่อรองครับดูคุยได้ครับเบอร์โทรกะ
คันมีพี่น้องอยากแยกนี่สิแยกบ่ครับเนี่ย
ถ้าได้ราคากันกับมาคุยกันครับแยกได้ครับ
มาคุยกันเนาะ
ครับผมได้ราคากันคุยกันแยกได้ หนังหนาซาใหญ่ครับแม่เนี่ย
ครับ
หูหูเด้
บักเผาใหญ่
ข้าวใหญ่หูไหล
ตัวนี้ก็น้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบมันธรรมชาติเลยครับตัวเนี้ย
ไว้ตัวแม่ลูกนี่บ่มีตำหนิดอกเนาะ
บ่มีตำหนิครับหางก็สวย
ครับ นมซีเต้า
แข้งขาสวยนมสีเต้าหน้าตาก็ดี
ครับสนใจก็โทรศัพท์มาหา
หูไหล โทรมาครับ 0984765779 แล้วครับ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองครับของค่าขายกันต่อรองได้ครับ
ครับ
ของขึ้นของขายต่อรองได้เบิด ต่อได้กิ้งก้างมาเลยครับ
ครับ ครับพ่อกับควายใหญ่บ้านเนี่ยพี่น้องควายสายพัฒนา
ครับผม
มีซื้อว่าจังไดพ่อควายตัวเนี่ย
ซื้อว่าน้องถุงท้องครับ
น้องถุงท้องเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นควายใหญ่ความสูงเพิ่นเท่าใดครับ
สูง150ครับ
สูง150ครับควายเป็นควายใหญ่
ครับผม คนใหญ่ครับ
หางนี่ก็โอ้เป็นพัวเป็นพวง สถานะตอนนี้ท้องตัวใด
ท้องของไอ้สร้างอุดรครับได้6 เดือนแล้วครับ
สร้างอุดรได้6 เดือน
ครับผม
รับประกันท้องบ่พ่อ
รับประกันครับรับประกันท้องครับ
รับประกันเนาะ
ครับผม
เป็นควายใหญ่
ควายใหญ่ครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดผู้เนี่ย
แม่กะอยู่ในคอกนี่แหละครับแม่ให้บ้านเขานี่แหละครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่ความสูงเพิ่นนี่แน่นอนแท้วะ
ความสูงแน่นอนครับ น้องถุงท้องครับ โอ้โหเด้ถุงท้อง
ตัวใหญ่ ประเภทขวนประเภทหยังกะมาครบเบิด
ครับผม แมน
ควายใหญ่เด้อพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายใหญ่ควายงาม
ควายใหญ่ครับผม หลังไม้ครับหลังไม้ ราคาคุยกันหลังไม้ได้ครับ
ตัวนี้เปิดหลังไม้ว่าสั่นพอแล้วว่า เป็นควายใหญ่ควายงาม สนใจก็โทรเบอร์โทรศัพท์จากรอบนะครับ
0984765779 ครับ
ครับพอแวนเนาะ
พอแวนครับ ทักทายหลังไม้ได้ครับ
ครับโทรมาหาพ่อแล้วหลังไหม
ครับผม
ครับผมครับนี่มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องนี่แหละสวัสดีครับ
ครับผม